ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับ เข้าสู่รายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะฮะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอยู่กับผม สวัสดิ์ เครือพิมายนะครับนะอยู่กับผมสวัสดิ์ นะเครือพิมายนั่นเองผู้ดำเนินรายการนะครับผม นะฮะ นะครับหรือก็ อีกทางนักวิทยุสมัครเล่น นะครับ ก็จะเป็น นะครับที่ standby อยู่นะครับผม นะฮะก็ที่ standby อยู่ก็ ก็คือ อันนี้ครับผม นะ repeater จังหวัดหนองคายนะครับ หนึ่งสี่ห้าจุดหกหกสองห้า เมกะเฮิรตซ์ Echo Two Four Charlie Papa นะครับ repeater จังหวัดหนองคายนะครับ แล้วก็ standby อยู่นะครับจาก Hotel Sierra Three Golf Hotel Delta หรืออีกสถานะหนึ่งนะครับผม นะครับ Echo Link อำเภอบ้านผือนะครับ หนึ่งสี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ Echo Two Five Mike Delta นะครับควบคุมดูแลโดย Hotel Sierra Three Golf Hotel Delta นั่นเอง นะครับ ก็อีกสถานะหนึ่งนะครับผมนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาพูด เรื่องนะครับเกี่ยวกับ การนะฮะเพื่อนพ้องน้องพี่นักวิทยุสมัครเล่นนะครับผม นะฮะมวลมิตรสมาชิก repeater จังหวัดหนองคายนะครับ ในวันอังคารที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็เชิญร่วมทำบุญย่อยไม่ใช่ทำบุญใหญ่ที่บ้านหมูหม่นนะครับ เทศบาลหนองสำโรงจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผม นะ ที่บ้าน Hotel Sierra Four Charlie Delta นะสมาชิก repeater จังหวัดหนองคาย นะครับไม่ใช่งาน ยกช่อฟ้านะฮะ แต่เป็นงานยกเสาโพลเด็ดไดโพล สาม stack ขึ้นสู่ยอดเสานะ นะท่านใดจะร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับ ด้วย ประเภทน้ำหวานนะนะประเภทน้ำหวานน้ำส้มโค้กอย่างนี้นะครับผม นะฮะ แล้วก็ ของขบเคี้ยวขนมอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เชิญได้นะครับตามกำลังศรัทธานะครับ อ่าเสร็จสิ้นพิธี เรียบร้อยนะครับก็ รับประทานอาหารว่างนะครับ อาหารว่างประเภทนี้คืออาหารทิพย์นั่นเองนะครับผม นะงานนี้ถ้าไม่ได้กินอาหารทิพย์นี้ อ่าไม่มาถึงที่บ้าน Hotel Sierra Four Charlie Delta นะครับผม นะสมาชิก repeater จังหวัดหนองคายนะครับ ส่วน Hotel ส่วน Hotel Sierra Three Golf Hotel Delta นั้นก็ส่งกำลังใจนะครับผมให้ Hotel Sierra Four Charlie Delta นะครับผมนะพิธี อ่ะฮะพิธี ยกเสาโพลเด็ดไดโพลสาม stack ขึ้นอยู่สู่ยอดเสานั่นเองนะครับผม ก็คือท่านนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่ครับ แน่นะครับผมนะหน้าตาหล่อเหลาออกการนะครับนี่ก็คือป๋าที่ผมนับถืออยู่นะครับอยู่หมูหมูม่นนะครับ หมูม่นนะครับอยู่ที่เทศบาลหนองสำโรงจังหวัดอุดรธานีในนะครับผมเป็นเจ้าภาพใหญ่ที่จะ นำโพลเด็ดไดโพลสาม stack นะครับผมขึ้นสู่ยอดเสานั่นเองเป็นเจ้าภาพใหญ่ นะครับ ก็เราไปดูป้ายประกาศซะหน่อยนะครับผมนะฮะ นะครับสักครู่นะครับ อาลงเวทีหน่อยแป๊บนึงโอ้ยก่อนจะลงเวทีนะครับผมก็ดื่มกาแฟหน่อยนิดนึงง่วงนอนก็ว่างั้น นะครับผมโอ้ชื่นใจนะครับ ครับ ก็ งานนี้นะครับมีเพื่อนพ้องน้องพี่นักวิทยุสมัครเล่นนะครับผมสมาชิก repeater จังหวัดหนองคายก็ มาเป็นกำลังใจให้นะครับผมนะฮะก็คงจะไป ร่วมพิธีนะครับ ยก ยกเสาไดโพลนะครับ ไดโพลสาม stack ขึ้นสู่ยอดเสานั่นเอง นะครับ อ่า อ่ะลงเวทีก่อนแวบหนึ่งนะครับนี่ครับผม ขึ้นมาแวบๆก็ว่าอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับอ่าอ่านดูดีนะครับผมอ่ะแวบมาแล้วนะครับผม นี่คือ Hotel Sierra Four Charlie Delta นะครับ repeater จังหวัดหนองคาย นะครับ หนึ่งสี่ห้าจุด สองสองหกห้า ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ นะครับที่ประกาศขานเวลาทุกๆวันนะครับผม นะฮะหรือว่า คนที่เขาเคารพนับถือนะครับที่ใน repeater จังหวัดหนองคาย นั่นเองนะครับผม นะ standby อยู่นะครับ นี่นะครับผม ท่านผู้ชมอ่านได้นะครับมีขวดน้ำหวานอยู่ด้วยนะครับขวดน้ำหวานนะครับผม นะฮะ ก็ชอบกินขวดน้ำหวานอยู่นะครับผมประกาศถึงเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ มวลมิตรสมาชิก repeater จังหวัดหนองคาย วันอังคารที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเชิญร่วมทำบุญย่อยมิใช่ทำบุญใหญ่นะครับบ้านหมูหม่นนะครับเทศบาลหนองสำโรงจังหวัดอุดรธานี ที่บ้าน Hotel Sierra Four Charlie Delta สมาชิก repeater จังหวัดหนองคายไม่ใช่งานยกช่อฟ้าแต่เป็น งานยกเสา pole เด็ด dipole สาม stack ขึ้นสู่ยอดเสา นะท่านจะ ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับผม ก็เชิญได้นะครับเชิญได้นะครับมีหลายรายการนะครับผมถ้าท่านจะมีอาหารหรือว่ามีหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรประมาณนี้ก็มาสมทบได้นะครับผมนะนะนะครับผมตามกำลังศรัทธานะครับเสร็จสิ้นเชิญอาทานอาหารว่างนะครับ อาหารทิพย์นั่นเองนะครับ ถ้าไม่ได้ทานอาหารทิพย์นี้ก็ไม่มาถึงบ้าน Hotel Sierra Four Charlie Delta สมาชิก repeater จังหวัดหนองคายนะครับหรือว่าบ้านอยู่ที่หมูหมูม่นนั่นเองนะครับผม นะเทศบาลเทศบาลหนองสำโรงจังหวัดอุดรธานี ครับนี่นะครับผม ก็มาละอ้าว มาเนี่ยครับอ้าวไปละครับผม อ่านะครับประกาศเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับมวลมิตรนะสมาชิก repeater จังหวัดหนองคายในวันที่วันอังคารที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับมีเพื่อนสมาชิก repeater จังหวัดหนองคายเข้าร่วมพิธียกเสา pole เด็ด dipole สาม stack นะครับ ขึ้นสู่ยอดเสา ไม่ว่าจะเป็น Hotel Sierra Four Oscar Whiskey Alpha Hotel Sierra Six Bravo Juliet Kilo Hotel Sierra Four Victor Golf Charlie Hotel Sierra Zero Yankee Uniform India และ Echo Two Five Sierra November Whiskey ส่วน Hotel Sierra Three Golf Hotel Delta ก็ส่งกำลังใจให้ Hotel Sierra Four Charlie Delta นะพิธี ยกเสา dipole นะสาม stack ขึ้นสู่ยอดเสานะครับผม นะในครั้งนี้นี่นะครับ ก็มีขวดน้ำหวานอยู่ด้วยนะครับผมชอบน้ำหวานนี่ชอบนะผมชอบนะชอบน้ำหวาน นะฮะนะชอบมากๆเลยเขาไม่งั้นชอบมากๆชอบชอบแค่ไหนชอบนะชอบจริงๆเขาบอกว่าไม่ได้อิงนิยายนะก็ว่าอย่างนั้นนะครับผม นะฮะ ว่าแล้วก็จิบกาแฟก่อนนะครับผมนี่กาแฟนี้กาแฟก็สุดยอดนะครับผม นะฮะนี่ดื่มเข้าไป อร่อยดีนะครับผม อันนี้น้ำหวานน้ำหวานนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับน้ำหวานชุดนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะครับผม นี่น้ำหวานตัวนี้อร่อยนะครับ น้ำหวานผสมน้ำเชื่อมนะครับผมอยู่ในขวดนี้ นะครับผมดื่มแล้วกระชุ่มกระชวยก็ว่าอย่างนั้นมาร่างกายสดชื่นแจ่มใสนะครับ อันนี้ซื้อกินเองก็ว่าอย่างนั้นว่าจะส่งเป็นกำลังใจให้กับเอา Hotel Sierra Four Charlie Delta นะครับผมนะฮะแล้วแต่กำลังศรัทธานะครับ ในครั้งนี้นะครับผมนะฮะ ก็ รายงานมาเพื่อให้ทราบนั่นเองนะครับผม นะฮะรายงานมาเพื่อให้ทราบนั่นเองนะครับผม นี่ก็คือหน้าตาค่าตาของ Hotel Sierra Four Charlie Delta นะครับ standby อยู่ที่ หนึ่งสี่ห้า จุดหกหกสองห้า ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ อ่ะ ผมเขียนผิดหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ผิดครับผมนะตาลายแล้วแก่ตาลายแล้ว ก็ขอขอบคุณร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีห้องภาพดีเจเจเอจำหน่ายกรอบรูปทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพนะครับแล้วก็ถ่ายเอกสารสีขาวดำเข้าเล่มสันเจียวสันกาวนะครับ ส่งเมล ด้วยนะครับครบวงจรนะครับผมนะฮะแล้วก็จำหน่ายแคนตัสนะครับ แคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับเพจแคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับแคนตัสนี้ศูนย์รวมแคนตัสนะที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุดรธานีนะอยู่ที่ห้องเสื้อวราพรตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่ม นี่ แน่ก็ Hotel Sierra Three Golf Hotel ตานี่ขยันนะขยันมากเลยครับขยันขันแข็งแม่เปิดร้านมาปิดดึกเปิดเช้าปิดดึกเป็นคนขยันก็ว่าอย่างนั้นนะครับผมเพื่อ อ่าบริการนะชาวอำเภอบ้านผือแล้วก็อำเภอใกล้เคียงที่มาถ่ายเอกสารนะครับผมนี่ครับด้วยจิตใจเมตตานะครับผมราคาเป็นกันเองนะครับ อ่ะครับผมก็ส่วนที่เพื่อนสมาชิกนะกล่าวถึงที่จะขึ้น อ่าเสาไดโพนนะครับไดอ่าเสาโพนเด็ดไดโพนสาม stack ขึ้นสู่ยอด ยอดเสานะครับผมในวันอังคารที่ ในวันอังคารที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ก็เชิญชวนนะครับ ไอ้ที่ว่าอ่า ที่ประกาศมานะครับเราประกาศตลกตลกเท่านั้นเองนะครับผมนะ action caption นะครับผม นะแต่ก็ขึ้นเสาจริงๆนะครับขึ้นเสาอ่าโพนเด็ดไดโพนสาม stack นะครับ ที่บ้านหมูม่นหมูม่นนะครับผมนะในเขตเทศบาลสำโรง จังหวัดอุดรธานีนั่นเองถ้าใครว่างก็เชิญได้นะครับผม นะเชิญได้นะครับ ก็ด้วยความยินดีนะครับผมนะฮะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับขึ้นอยู่กำลังศรัทธา นั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณ นะครับขอบคุณเขาจะเอาไดอ่าไดโพนนะครับไดอ่าไดโพน นะครับโฟนเด็ดนะครับโพนเด็ดเขาเรียกว่าโพนเด็ดไดโพนสาม stack นะครับขึ้นสู่ยอดเสาแล้วก็เอา เอฟ ยี่สิบสาม ลง อ่า เอฟ ยี่สิบสาม ลงนะ เอฟ ยี่สิบสาม ไม่ใช่เครื่องบินนะครับเป็น เสาอากาศนะครับผมเป็น สายอากาศนะครับ ก็ที่มีคุณภาพสูงนะครับเอาลงมานะครับผม นะฮะ นะเอาลงมาแล้ว นะบริจาคให้ จี เอช ดี หน่อยนะ <laughs> โอ้ ว่ากันไปนะครับนะว่ากันไปก็ว่าอย่างนั้นนะครับผม นะ มานะครับผมก็ส่วนผมนั้นก็ นะ standby นะครับ repeater จังหวัดหนองคายแล้วก็ Echo Link อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีด้วยนะครับผมนี่ที่ขึ้นมานี้ของหนองคายนะขึ้นความถี่ หนึ่งสี่ห้าจุด หกหกสองห้า นะครับ แล้วก็ของบ้านผือนะครับผม Echo Link บ้านผือก็ หนึ่งสี่ห้าเจ็ดเจ็ด ห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับเป็น Echo ทู ไฟว์ Mike Delta นั่นเองนะครับผม นะฮะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงนะครับผม วันอังคารที่เจ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดอย่าลืมเจอเจอกันนะครับผม นะกับงานนี้นะครับผม นะ กับงานนี้ นะครับ นี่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 ที่ขึ้นมาอยู่นี่นะครับงานนี้นะครับผมประกาศนะถึงเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับมวลมิตรสมาชิก repeater จังหวัดหนองคายในวันอังคารที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ มีเพื่อนสมาชิก repeater จังหวัดหนองคายเข้าร่วมพิธียก เสา pole เด็ด dipole สาม stack นะขึ้นสู่ยอดเสาก็ว่าอย่างนั้นนะครับตามที่เห็นนะครับผมตามที่เห็นนะครับ นี่นะครับผมอ่ะรายงานให้ทราบนะครับเดี๋ยวจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งตัวนี้นะครับผมอ่านได้เลยนะครับที่จอหน้าจอมือถือของท่านนะครับผม นี่นะครับเจ้าภาพใหญ่ก็นะครับที่บ้านหมูหม่นนะครับอยู่ในเขต เทศบาลหนองสำโรงนะครับนั่นก็คือท่านนี้นั่นเองนะครับผมท่าน Hotel Sierra Four Charlie Delta นะครับ นะ repeater จังหวัดหนองคายก็ หนึ่งสี่ห้าจุดหกหกสองห้า นะครับเมกะเฮิรตซ์นะครับนะ Echo Two Four Charlie Delta อ๋อ Charlie Papa นะครับนี่เป็นชื่อของสถานี repeater จังหวัดหนองคาย นั่นเองนะครับผมอ่ะ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับผมนะฮะ เจอกันแน่นอนนะครับ ส่วน Hotel Sierra Three Golf Hotel Delta นั้นก็ส่งกำลังใจไปให้นะครับผมส่งกำลังใจให้นะครับ นี่นะครับส่งกำลังใจให้นะครับผมอ๋อ ยังไงแล้วก็ รับรับเอ่อไอ กำลังใจด้วยนะครับผมว่างนะ ยอดแล้วครับ อ่ะหมดเวลาลงนะครับขอฝากนะครับ YouTube บ้านผือทีวีนิวนะครับ Facebook สวัสดิ์เครือพิมาย TikTok วราพรพาเที่ยว นะฮะ แล้วก็ search ที่ Google ได้เลยนะครับบ้านผือทีวีนิวนะครับผมนะจะมีข่าวสารข้อมูลขึ้นมาทันทีแล้วก็ฝากเพจ นะครับบ้านผือทีวีนิวข่าวออนไลน์บ้านผือนะครับบ้านผือออนไลน์นะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับผมยังไงก็วางลิงก์ไว้ก็กดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครับผมอันนี้ก็หมดเวลาลงนะครับ ผม นะฮะสวัสดิ์ เครือพิมายนะครับผมนะผู้ดำเนินรายการนะครับผมแล้วก็เจ้าของสถานี Echo Link อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองครับผม Echo Two Five Mike Delta หนึ่งสี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์เมกะเฮิรตซ์นะครับอ่าอ่า Echo Link อำเภอบ้านผือและ repeater จังหวัดหนองคายนะครับผมอ่าหนึ่งสี่ห้าหกหก สองห้าศูนย์เมกะเฮิรตซ์นะครับ Echo Two Four Charlie Papa นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ หมดเวลาลง นะครับ สวัสดีครับ